ดังนั้น keyword ของการขายครับพี่ทิพย์ท่านผู้ฟังครับ คุณต้องเปิดใจลูกค้าให้ได้ก่อนมันการการขายเหมือนการตีแบตครับ
อืม
คุณตีแบตฝั่งตรงข้ามกับลูกค้า หน้าที่คุณคือจะตียังไงให้ลูกค้ามันรับไม่ได้ สิ่งที่ลูกค้าจะทำคือ
อืม
แล้วฉันจะตบคืนยังไง ให้ฝั่งนี้มันรับ
เออ
ยิ่งตบยิ่งตียิ่งตบยิ่งตีไปกำแพงเน็ตตรงกลางมันจะก่อสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
อา อืม
ซึ่งไม่มีประโยชน์ครับ วิธีการดีที่สุดคือให้คุณย้ายฟากแทนที่จะเป็นแบตเดี่ยวที่คุณตีแข่งกับลูกค้า ลองเปลี่ยนเป็นแบตคู่ไหมครับ ที่คุณกับลูกค้าตีด้วยกันเพื่อแก้ปัญหาที่ลูกค้าเจอครับ
อืม
ดังนั้นคุณจงเริ่มต้นอย่างแรกคือคุณจะต้องเปิดใจลูกค้าให้ได้
อืม
วิธีการเปิดใจครับ
อืม
ข้อที่หนึ่งเลยครับ คุณจะต้องบอกลูกค้าว่าวันนี้คุณไม่ได้มาขายครับ
อืม
ไม่ซื้อไม่เป็นไร นี่เป็นทริคที่ผมใช้ตลอดครับ
อืม
วันที่ผมเข้าไปขายซอฟต์แวร์ในโรงงาน ผมบอกเลยครับว่าไม่เป็นไรพี่ วันนี้ผมมามาคุยให้ฟัง แล้วก็ถ้าสินค้าผมไม่ตอบโจทย์ พี่พี่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ หรือถ้าผมรู้ว่าสินค้าหรือปัญหาที่พี่เจอเนี่ยมี
อืม
product อื่นมันตอบโจทย์ ผมอยู่ในวงการผมตอบได้ว่าเจ้าไหนที่เขาผลิตอะไรบ้างเดี๋ยวผมแนะนำแล้วพี่ไปคุยกันเอง แบบนี้ลูกค้าเปิดใจครับ แบบนี้ลูกค้าเปิดใจว่าเรามาเพื่อช่วยลูกค้า
สบายใจ อืม
ข้อที่สองครับ
อืม
คุณจะต้องโชว์ความเชี่ยวชาญครับ เขาบอกว่า position ของการขายให้ดีที่สุดครับ ควรจะเป็น neighbor เอ่อ neighbor expert ครับ หรือเป็น expert ที่อยู่ข้างบ้าน คือเป็นคนที่คุณรู้สึก
อืม
friendly อะว่าเขาเขาก็เป็นเพื่อนเพื่อนบ้านเรานะเขาจะแนะนำสิ่งดีๆ
อืม
และเขาก็เป็น expert ด้วย วันที่ผมไปตัดสูทนะฮะมีตัดสูทร้านหนึ่งนะครับ
อืม
อยู่ที่เกสรครั้งแรกเขาไปเนี่ยเขารู้ครับว่าคนที่มาตัดสูทไม่ได้อยากได้สูทนะเขามองเหนือไปกว่านั้นครับ
อืม
คนที่ตัดสูทเนี่ยเขาอยากได้บุคลิกภาพที่ดีขึ้น เขาอยากได้ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดังนั้นเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเขาแนะนำตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับ
อืม
เนี่ยทรงผมโค้ชแบงค์นะออกออกไลฟ์บ่อยๆต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเสื้อเนี่ยจะต้องเป็นสีนี้นะครับเนี่ยเอาคลิปผมมาเทียบดูเนี่ยเนี่ยถ้าเสื้อเป็นสีนี้เนี่ย
อืม <laughs>
background สีนี้น่าจะสวยนะครับรองเท้าเนี่ยจะต้องเปลี่ยนนะฮะจะต้องนู่นนี่นั่นนะครับเขาอธิบายตั้งแต่หัวจดเท้าเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการสินค้า
อืมอืม
แต่เขาต้องการเหตุผลเขาต้องการประโยชน์เบื้องหลังสินค้านั้นพอเราซื้อของอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เราอยากนึกภาพนะสมมติเราอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งสิ่งที่เราจะคิดคือว่าเอ๊ะมีเพื่อนคนไหนที่มันเพิ่งซื้อรถยี่ห้อนี้บ้างวะเราลองโทรไปหามันดูสิดังนั้นสิ่งที่เราสิ่งที่ผู้บริโภคทุกคนอยากจะได้ คืออยากจะได้คำแนะนำอย่างจริงใจจากคนที่มีประสบการณ์ครับ
อืม
เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยคุณคุณในฐานะนักขายนักปิดการขายทำไมคุณไม่เป็นคนคนนั้นนะฮะเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำ
อืม
อย่างมีประสบการณ์อย่างมีความรู้และอย่างจริงใจให้กับลูกค้าครับ ดังนั้นสอง point หลักๆ
อืม
ถ้าคุณอยากจะเปิดใจลูกค้าเลยคือ คุณต้องบอกว่าคุณอยู่ฝั่งเดียวกับเขา คุณตีแบดฝั่งเดียวกับเขาอยู่
อืม
แล้วข้อสองคือคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ คุณรู้จริงในเรื่องนั้นครับ
อืม
แล้วคำถามคือ แล้วแล้วถ้าฉันไม่ได้รู้จริงในเรื่องนั้นนะฉันเป็นตัวแทนมาขาย คุณก็ต้องศึกษาครับ
ก็ต้องศึกษาเออ
คุณก็ต้องศึกษา ให้ให้เป็นให้เป็นถ้าคุณมันอยู่ที่ว่าคุณจะมองว่ามันคืองานหรือมันคืออาชีพ ถ้ามันคืออาชีพมันก็คือคุณต้องทำตัวแบบมืออาชีพ คุณก็ต้องศึกษาลงลึกในเรื่องนั้นครับนะนี่คือ
อืม
สองวิธีในการเปิดใจลูกค้าครับ